ครับนี้เราก็ จะเดินทางออกจาก โนนไทยโคราชนะครับ ไป เที่ยวที่ ปราสาทหิน พนมรุ้งครับ ซึ่งอยู่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ EP นี้ก็นำเที่ยวไทยครับ เราจะเดินทางเข้าตัวเมือง ไปทางเส้นโชคชัยนะครับ ก็เป็นการจราจรมาจาก เส้น ถนนสุรนารายณ์เข้าตัวเมืองนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศของเมืองโคราชนะครับ เข้าเขตโจหอนะครับที่ว่าโจหอ
รอละอ่ะ
ข้างหน้านี่เป็นวัดสระลอยนะครับ ที่เห็นบนซุ้มนะครับ แต่เรายังไม่เข้าไปนะครับ อันนี้เราถึง อำเภอโชคชัยครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปเส้น บุรีรัมย์นะครับแค่นี้นะครับ ครับ ถึงโรงเรียนตะโกนะครับ เราก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้นะทางแยกนี่นะครับ เข้าไปอีกนะครับ จากทางแยก โรงเรียนตะโกนี่ไปเข้าไปปราสาทหินพนมรุ้งนี่ประมาณ 12 กิโลเมตรนะครับ ก็ ใกล้จะถึงแล้วครับ ครับเข้าไปอีก 6 กิโลเมตรนะครับ จะถึงแล้วครับ เราจะ แวะไหว้สาทางขึ้นก่อนนะครับ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสักการเรนะ วะนำรุง รัตติตะสุวรรณ ปาสาทะ เทวัสสะตังคุณัง อภิปูชยามิ ชยะ ครับเส้นทางคดเคี้ยวนะครับขึ้นเขานะครับ ครับตอนนี้ถึง อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งนะครับ อันนี้เป็นทางเข้าด้านหน้านะครับ ก็จะมีสวนพักผ่อน ของอุทยานนะครับ แล้วก็ต้นไม้ร่มรื่นมากครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวจะมีค่า เข้านะคนละ20 บาท แต่ว่าถ้าเป็น ผู้สูงอายุสูงวัยเกิน60ไป ฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียเงินนะครับ ครับก็ชมบรรยากาศทั่วไปของ อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งนะครับ อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งนี่ก็เป็น มรดกของโลกด้วยนะครับ เป็นสิ่งปลูกสร้างที่มหัศจรรย์นะครับ ที่ มีมาหลายพันปีนะครับ ก็หลายคนก็ มาเยี่ยมชมมาสักการะบูชานะครับ ไม่ว่าจะนับถือศาสนาไหนนะครับ ก็เป็นที่ท่องเที่ยวเลยนะครับเขา เดินไม่ไหวเขาให้ยก ก้อนหินเทินกันนะครับ เป็นการแก้เคล็ดนะครับ ขึ้นอะไรนี้ขึ้นอะไรนี้
ไปหา
อธิษฐานตรงนี้เลย
ที่เห็นด้านข้าง
เดี๋ยวอธิษฐาน
ครับตอนนี้ผม กำลังจะขึ้น ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับตอนนี้เป็นทางขึ้นนะครับแต่ผมขึ้นมาได้ครึ่งทางนะครับ นะครับก็มีโอกาสดีได้มา สักการะและก็เยี่ยมชมสถาน อุทยานโบราณของประเทศไทยนะครับก็ติดตามชมครับขอบคุณครับ ก็ตอนนี้กำลังเดินเข้าไปนะครับ ก็ขึ้นทางนี้ก็ ไม่ไกลนะครับนะไม่ไกลนะครับเดินสบายครับ แต่ว่ามีบันไดปีนนิดหน่อยครับตอนนี้เรา กำลังจะไปที่ ปราสาทนะครับ ครับก็วันนี้มาที่ 6 กรกฎาคม 2567 นะครับ อากาศก็ ร้อนนิดหน่อยครับครึมๆมีเมฆบังนะครับก็ ไม่ร้อนมากนะครับผม สะพานนาคราชช่วงที่ 1ลายกลีบบัวลายมงคลนะครับ บันไดขึ้นปราสาท ตรงนี้บันไดค่อนข้างชันนะครับ ชันมากครับ อันนี้ขึ้นด้านหน้านะครับ
เอานั่นมันเต็นเด้อ เป็นคนละยากันก่อน
เดินต่ออีกครับ เกือบละ ตรงนี้ก็เป็นสระบัวนะครับ หน้าปราสาท ขั้นตอนการก่อสร้างปราสาทหิน แผนผังปราสาทหินพนมรุ้งครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปบนปราสาทครับตอนนี้ นี่เราเข้ามาด้านในนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ อันนี้เข้าไปข้างในนะครับ ใหญ่มากครับ ตรงนี้ห้ามเข้า ไปอย่างนี้ครับ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็น ห้องประทับสมัย โบราณหรือเปล่าห้องประทับของพระมหากษัตริย์นะครับไม่แน่ใจนะครับ ก็ชม ปราสาทนะครับ ครับก็ชม ทั่วไปปราสาทนะครับวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับฝนจะตกนะครับอ้าวครับอบอ้าวครับ ครับเป็นอุทยาน แห่งชาตินะครับแห่งประเทศเรานะครับ ปราสาทหินพนมรุ้ง
สวยจังเลยเนาะ ที่เขาเก่งนะเนี่ยเนาะ
ครับตอนนี้เราก็จะลงแล้วครับ ขอพรจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขอให้มีโชคมีชัยประสบความสำเร็จในชีวิตสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดอะไรสมความปรารถนาครับ เราเดินทางกลับโคราชครับวันนี้ครับ ก็ฝนทำท่าจะตกก็ครึ้มเลยครับ
แต่โลโซตาซาโลสโรลให้เนาะ
ก็ขอบคุณ เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Chef Tak นะครับ ก็ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยด้วยนะครับ ติดตามกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ